เสร็จสิ้นไปแล้วกับภารกิจการเดินทางเยือนนครอูรุมชี เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์อย่างเป็นทางการของประธานรัฐสภา ซึ่งมีหลากหลายภารกิจที่ประธานรัฐสภาได้นำคณะผู้แทนรัฐสภาไทยเข้าร่วม เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไทยจีน โดยภารกิจการเดินทางเยือนซินเจียงของประธานรัฐสภาในวันสุดท้าย ได้ร่วมเปิดงาน China Eurasia Expo เมืองซินเจียง เป็นงานที่จัดขึ้นทุกปี เพื่อจัดแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของซินเจียง ที่เน้นการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างจีน และประเทศในเอเชียและยุโรป ผู้แทนจาก 50 ประเทศและภูมิภาครวมถึงบริษัททั้งในและต่างประเทศกว่า 2,800 แห่งเข้าร่วม หลังจากเข้าเยี่ยมชมการจัดแสดงสินค้าต่างๆ ของบริษัทที่เข้าร่วมกว่า 100 บูธแล้ว ประธานรัฐสภาได้ให้สัมภาษณ์ว่านิทรรศการครั้งนี้ถือเป็นนิทรรศการที่ดี ในฐานะประธานรัฐสภาจะสนับสนุนให้ประเทศไทยเข้าร่วมงานดังกล่าวอีกครั้งในปี 2026 ต่อจากนั้นประธานรัฐสภาได้เข้าเยี่ยมชมสภาประชาชนซินเจียง ก่อนเข้าชมห้องประชุมสภา ได้ชมผลงานที่นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มอบให้กับเขตซินเจียง เนื่องในวาระครบรอบ 60 ปี ในการก่อตั้งเขตปกครองตนเอง ซึ่งเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขียนไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกระบุว่า ก่อสร้างซินเจียงที่งดงามให้สมความปรารถนาของประเทศชาติ ชนชาติต่างๆ ต้องแน่นเหมือนเมล็ดทับทิม สภาประชาชนแห่งชาติเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์นี้ เป็นสถานที่ประชุมคณะกรรมการประชาชนเขตซินเจียง ประธานรัฐสภาได้รับชมเครื่องลงคะแนนเสียง การลงคะแนนเสียงที่มีทั้งหมด 5 ภาษา มีระบบการแปลให้สมาชิกในการประชุม ซึ่งแต่ละห้องประชุมและห้องประชุมย่อยรวมถึงห้องรับรองในสภา ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองต่างๆ ของอุรุมชี มาตั้งเป็นชื่อห้อง และมีเอกลักษณ์การตกแต่งห้องที่ต่างกัน เช่นห้องประชุมยี่หลี ที่ตกแต่งเป็นสไตล์คาซัคสถาน เนื่องจากเป็นจังหวัดปกครองตนเองของชนชาติคาซัคสถาน ประธานรัฐสภายังได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สภาประชาชนแห่งชาติจีน ประจำเมืองซินเจียง ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงประวัติของเมืองซินเจียง รวมถึงรัฐธรรมนูญของจีน ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญ ไม่เพียงแค่นั้นประธานรัฐสภายังได้เยี่ยมชมความก้าวหน้าของระบบขนส่งท่าเรือบกในเมืองซินเจียง แม้ซินเจียงเป็นพื้นที่ห่างไกลแต่ก็เป็นพื้นที่ที่มีความพัฒนา อีกทั้งเมืองซินเจียงตั้งอยู่ระหว่างระเบียงเศรษฐกิจเอเชียยุโรปใหม่ นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจึงมีนโยบายในส่วนนี้ให้เป็น One Belt One Road ก่อนที่จะปิดท้ายภารกิจที่เมืองซินเจียง ประธานรัฐสภาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยเชื่อว่ามณฑลนี้จะกลายเป็นมณฑลสำคัญของจีน เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย เช่นน้ำมัน แก๊ส ธรรมชาติ และถ่านหิน การเดินทางเยือนซินเจียงครั้งนี้มองว่าคุ้มมาก เพราะมีการกระชับความสัมพันธ์และให้ความมั่นใจระหว่างกัน ว่าไทยและจีนจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าเกิดปัญหาใดๆ ทั้งเศรษฐกิจความมั่นคงและชายแดน ประธานรัฐสภากล่าวย้ำว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับไทยในการเยือนครั้งนี้ คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ในยามที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจและชายแดน ว่าจีนจะไม่สนับสนุนในเรื่องสีเทาทั้งหลาย ส่วนเรื่องการส่งชาวอุยกูร์ 43 คนจากประเทศไทย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ได้สอบถามเป็นการส่วนตัว ซึ่งทราบว่าไม่มีปัญหาอะไรกับชาวอุยกูร์ที่ส่งกลับมายังเมืองซินเจียง ทุกคนสบายดี สถานทูตไทยติดตามตลอด เผยได้รับสิทธิทางศาสนาตามหลักรัฐธรรมนูญ หวังว่าการพัฒนาซินเจียงจะสร้างความเชื่อมั่นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
เราพูดกันแบบ ให้ความมั่นใจ ว่าไทยกับจีนนั้นเราจะไม่ทิ้งกัน นะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆ ไม่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจ ความมั่นคงและปัญหาเรื่องของชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้เราก็มีปัญหา บ้างในเรื่องชายแดน เราก็ให้ความมั่นใจ กับจีน แล้วก็ให้เขา ให้ความมั่นใจกับเราว่า เขายังเป็นเพื่อนเรายังไงมีปัญหาเรื่องชายแดนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องความ มั่นคงต่างๆ เขาก็ยังเป็นเพื่อนเราที่จะดูแลทุกครั้งที่เรามีปัญหา
สำหรับภารกิจในการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ 6 ของประธานรัฐสภานะคะ ยังมีภารกิจที่สำคัญอีกมากมายค่ะ เช่นการเข้าพบปะหารือเพื่อกระชับความสัมพันธ์นะคะ ร่วมกับนายกเทศมนตรีนครเซี่ยงไฮ้และการพบปะกับรองประธานสภาประชาชนเซี่ยงไฮ้ค่ะ อรวรรณ วงจันทรมณี รายงานสดจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน